ในหมู่บ้านสติแตกของเราเนี่ยก็ยังมีบางคนพาดพิงถึงความเชื่อดั้งเดิมกับความเชื่อปัจจุบันหรือเทคโนโลยีปัจจุบันขึ้นมาอะไรต่ออะไรในความเชื่อดั้งเดิมเนี่ยทำให้พี่คิดอะไรอยู่อย่างณปัจจุบันนี้นะซึ่งเรื่องนี้อย่างนี้ต้องคุย
อ๋อ เออ โอ้เรื่องอะไรพี่
อย่างนี้ต้องคุย เราเคยถูกสอนกันมาว่าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล
โอ้
ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา
เออ
คาถาอาคมต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราต้องคุยละปัจจุบันนี้ยังมีการขุดหินขุดต้นไม้
อ
ฝนืหินอะไรอย่างเงี้ยโรยแป้งกันอยู่อืม
ม อืมอืม อืม เราก็คุยกันเรื่องอาคมสิใช่ไหม การลงคืออาคมเนี่ยมันมีคำอยู่สองคำคือคำว่าคาถาแล้วต้องต่อด้วยคำว่าอาคม
เออเออเออ ใช่ใช่
คือเวลาจะทำอะไรก็จะต้องมีการบริกรรมคาถาก่อน
คาถานี้สำหรับบริกรรมใช่ไหม
อ่าบริกรรมก็บทสวดนะเป็นคาถาคาถาอะไรก็แล้วแต่คาถาว่าไปเลยนะ
บทสวดคาถา อือฮึ
แล้วก็ต้องลงด้วยการลงอาคมถูกไหม คือผมว่ามันเป็นความเชื่อของเรามาแต่ไหนแต่ไร
อือฮึ
บางคนเป็นคนที่มีอาคม หนังเหนียวฟันไม่เข้า
อือฮึ
อะไรก็แล้วแต่ไอเสือสมัยก่อนนี่นะเป็นไอเสือ
อือฮึต้องลงแบบ
ต้องมีอาคม
ลงเป็นแผงเลยนะ
ถูกไหม
สักกันเต็มตัวหน้าผากยันหัวแม่เท้าอือฮึ
ใช่ไหมเออต้องลงอาคมถูกไหมฮะ หมายความว่าถ้าเราทำอะไรแล้วไม่ลงอาคมมันก็จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ตามนั้นถูกไหมฮะมันต้องลงอาคมด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนในใครที่มีอาคมก็ต้องปฏิบัติวางตัวให้ดีด้วยนะ
อืม อือฮึ ถูกค่ะต้องรักษา
เพราะไอ้เสือนี่ก็บอกว่าถ้าทำตัวไม่ดีอะไรต่างไม่ดีนะ
เสื่อม
เสื่อมเลย
เช่นไม่ให้ลอดราวที่ตากผ้านุ่ง
เออ
ไม่ให้คลุกคลีกับเอ่อเอ่อเรื่อง
เออ อะไรที่มันเอออย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะ
ต่ำกว่าเอวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โอ้โอ้เขาก็ต้องรักษาของศักดิ์สิทธิ์ที่เขามี
เออ
คาถาอาคมที่ลงไว้เขาใช้ลงอาคมเนอะ
เออ เออก็มันมีไงเขาบอกว่าที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะไอ้เสือมันให้สัญญาณตอนดึกแล้วที่ดึกเลยนะ
เออ
อยู่ๆมันตะโกนขึ้นมาในขณะที่คนหลับกันหมดเงียบสงบเลยมันสั่งว่าไอ้เอืออุก
เฮ้ย
ไอ้เอืออุกคือมันสั่งไอ้เสือบุกไงแต่มันแบบมันมันเป็นคน
เอาแล้วทำไมต้อง ลิไก่สั้น
เออลิ้นไก่สั้นไอ้เอืออุกเห็นไหม
อ๋อ นี่ยังเป็นหัวหน้าได้เหรอสั่งการได้นะ
เป็นหัวหน้าปรากฏว่าทุกคนก็วิ่งเข้าบ้านวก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 
เตรียมบุก
ปรากฏว่าไอ้เจ้าของบ้านตกใจเออไอ้เสือ
จะบุกแล้ว
เออเอ็งจะเอาอะไรก็เอาเถอะ ขอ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 อีลูกเอาเอาไว้โอเอียว
ขออะไรนะ
ขออีอีทลูกเอาไว้คนเดียวคือมึงอย่าทำอะไรอีอีทลูกสาวกู
อ๋อลูกสาวชื่ออีทอย่าทำอะไรเอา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 
เออ ปรากฏว่าปรากฏแล้วนะ
ลิ้นไก่สั้นเหมือนกัน
ไปเจอลิ้นไก่สั้นเหมือนกัน
อาปาดโถ
ไอ้เออไอ้เก้าอ๋ออีลูกเอาไว้คนเดียว ปรากฏไอ้หัวหน้าเสือก็อึ๊ก ไอ้เอืออ๋อยอ้วกเอียวอันก็ว่าไอ้เสือถอยพวกเดียวกันคือเจอพวกเดียวกันเลยรอด
อ๋อ อ้าวเจอลิ้นไก่สั้นด้วยกัน <laughs> อย่าบุกกันเลย
ว่า ไม่อย่าบุกกันเลยถูกไหม
โอ้โหตายมีคุณธรรม
เอาไปทำมีคุณธรรม เพราะฉะนั้นสมัยก่อนที่ไอ้เสือมันจะทำอะไรก็ก็ต้องดูด้วยพวกเดียวกันมันก็ไม่ทำร้ายกัน
ม เออมันมีคุณธรรมนะ
เอาเมื่อก่อนมันมีไอ้เสือมเหสวนไอ้เสือใช่ไหม
เสือใบ
เสือใบเสือปุ้ยเสือเยอะแยะเลยใช่ไหม
เสือฝ้าย
ใช่ไหม
โอ้เสือใหญ่ๆทั้งนั้น
มันทุกคนเนี่ยมันนี่นั่นคือคนที่มีอาคม เพราะฉะนั้นทุกคนก็บอกเฮ้ยนี่ลงอาคมแล้วยังลงอาคมหรือยัง
อ๋อ ต้องรักษาคุณธรรม
เพราะฉะนั้นใครมีอาคมปั๊บมันก็จะดูเขาเรียกว่าอะไรมันคงกระพันมันนั่นนะ
อืม
และสุดท้ายมาถึงวันนี้เราก็มีรัฐบาลที่มีอาคมถูกไหมครับ
เล่นอาคมกันแล้วเหรอ
เอ้าไม่ใช่เล่นอาคมต้องมีอาคม
ไม่เล่นอย่างอื่น อ๋อต้องมีอาคมอ๋ออ๋ออ๋อนึกออกแล้ว
เออต้องต้อง
<laughs> ตาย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 
เพราะฉะนั้น
อุ้ยนึกว่ามีการฝังฝัง บนแผ่นดินกันอ๋อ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 
ก็ ก็ดูน่าจะเหนียวกว่าปกติแล้วน่าจะเป็นรัฐบาลที่เหนียวกว่าปกติแล้วเพราะว่าเพราะว่ามีอาคมแล้วไง
ไม่ ไม่แน่นะ อ้าวไม่แน่ไม่แน่นะ
ถูกไหม
ปัญหาเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันหนักหนาสาหัสมานาน
นั่นแหละแต่แหละเขาทำหน้าที่เขาเองแหละเขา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 ต้องใช้อาคมแล้วแหละ
มันจะต้องใช้อาหาอาคมมาและมามาช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
เออ เออใช่ไหม
จะพอคุณนะเราหวังว่า
ขอคือคนเราตั้งชื่อมาเนี่ยนะ
อื
มันต้องมีเหตุผลถูกไหม อยู่ๆไปตั้งชื่อลอยๆมันไม่ได้นะอายุตัวอย่างเช่นสมมติเนี่ยนะ
ม
เออเอาเอาคนคนที่ชื่อเสน่ห์นี่พี่แอ้ว่าต้องเป็นคนมีเสน่ห์ไหม
จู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 ไม่รู้ตั้งแต่เกิดมาก็โอ้ยโอ้ยดำดำมาอย่างเงี้ย
มันพ่อแม่ก็น่าอุ้ย
อ๋อนี่ตั้งชื่อเอาเคล็ด
เอ
เผื่อจะขาวบ้าง
อก็นี่ไงบางคนก็กลับกันไง
อ่ะฮะ
ใช่ไหม
อ่ะฮะ
เอาบางคนเนี่ยชื่ออะไรนะเอาไม่ก็มันชื่อชื่อ
กรรณิกาก็ได้อ่ะ
อาการในการมันน่าจะเป็นดอกไม้แต่ตอนนั้นถูกไหม
ใช่แต่ปรากฏไปไปมามาแปลว่าช่อฟ้า
เออใบใบดีกาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออช่อฟ้าใบดิกาอยู่สูงกว่าโบสถ์อีก
ซึ่งก็แปลว่าก็คือขึ้นเหนือโบสถ์เหนือคานอีกทีถูกไหม
เออแม่ตั้งใจว่าให้สูงสวยสง่าอยู่บนนั้น
ซึ่งคน
ที่แท้สูงได้แค่ร้อยห้าสิบเนี่ย
ไม่แล้วมันคนสอยยากด้วยช่วงหลังๆ
ไม่ สูงกว่าคาน
มันสอยยากคือ
อาจารย์แหมรู้สึกขำมากนะ
คือเนี่ยชื่อมันต้องมีที่มาที่ไปอย่างบางคนชื่อเบนซ์
ใช่ เออ
มันต้องมันต้องทำอะไรในรถเบนซ์แล้วมันถึงได้มีลูกเป็นเบนซ์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้
อาจารย์ ป้าโทษแล้วคนที่ชื่อ
หรือว่า
โบอิ้งอ่ะ
ก็น่าจะต้อง
ตายไม่ต้องไปทำอะไรนะเครื่องบิน
มันต้องคนนี้ต้องมีพ่อเป็นกัปตันแน่ๆเลยเท่าที่ดูนะ
ไม่ใช่ พ่อเป็นกัปตันแล้วก็รู้สึกไปทำ
อะไรบนโบอิ้งสัก
ไปไปนำเครื่องกลับมาจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีอีกคนหนึ่งชื่อแอร์บัสซะว่าไม่รู้นะ
เออแอร์บัส แต่ว่าผู้หญิงนี่ไม่เหมาะนะที่เป็นแอร์บัสมันใหญ่กว่าโบอิ้งอ่ะ
เออ
เออก็เดี๋ยวขายไม่ออกก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นโบนัสไปซะเออ
ใช่ไหม เอ อโบนัสอ๋ออีกคนหนึ่งนะอันนี้เป็นเป็นรางวัลพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาถูกไหม
เออเป็นรางวัลซะ เออเสริมเอออะไรอย่างเงี้ย
คือพอตั้งชื่อเนี่ยไอ้ไอ้นี่ชื่อเนี่ยแสดงว่าคนที่ตั้งชื่อว่าอาคมแสดงว่าต้องเป็นคนที่มี
มีอะไรอะไรตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
ถูกไหม
หวังพึ่งได้นะ
เราใช่สิ
เออแต่มันก็แปลก
อืม
จะอยู่ได้ยาวป่ะไม่รู้
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องนั้น
เพราะว่ามี เอ่อจังหวัดกระบี่ก็มีอาคมนะ
เออ
แต่ไปแล้ว ไปซะแล้ว
แต่ว่า อันนี้ก็เป็นอดีตรัฐมนตรีนะรัฐมนตรีช่วยนะอืมอืมอืม
เป็นที่หวังนะเป็นที่หวังนะว่าเออสักวันหนึ่งนะ
อืมอืมอืม อืม
มันจะพาประเทศรอดไปได้
อ่า
ก็อย่างที่บอกอะ
อ่า
เออไม่ได้ด้วยเล่ห์
ก็ต้องเอา
ก็ต้องเอาด้วยกลละ ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาอาคมแหละ
เออเออ
เออที่หวังสุดท้ายที่พึ่งสุดท้าย
มาถึงวันนี้เนี่ยพี่แอ้ใครจะเชื่อนะครับว่าไอ้คำว่าคาถาอาคมเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องเก่าแต่เรายังต้องใช้กันอยู่ถูกไหม คิดดูที่เป็นดิจิตอลเป็นอะไรต่างๆมากมายเนี่ยแต่เรา
โอ้โหตอนนี้อาจารย์ไปดูเพจสิ
เออ
เยอะแยะไปหมด
เออใช่ไหม
เออเฮ้
เฮ้ยมันทำไมยังมีก็นึกดูนะมันมีอะไรนะไอ้คนนี้ลง คาถาลงไปใช่ไหม
ให้ผัวรัก
เอออย่างเงี้ย มันมีอะไรอะไรลงหน้าหน้าทอง
อือฮึ
ใช่ไหม มันมีอะไรก็ไม่รู้อะนะพิเศษลงไปใช่ไหม
อือฮึ
แล้วมันกลายเป็นเอ๊ะมันยังไงกัน
ตั้นสิ
ใช่ไหม
อยากอยากให้สามีรักอยากให้สามีหลง
เออ เออ
อยากให้สามีคนอื่นมารัก
เออ
อยากให้สามีคนอื่นมาหลง
ใช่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 
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วบางทียังยังมีเจิมอีก
ทำกันสารพัด เจิมด้วย
ถูกไหม มีเจิมพิเศษอะไรต่างๆนี่นะทุนเออคือ
เออ มีสักมีเจิมมีป้ายให้มี
ถูกไหม
กินมีแปะมีผูก
ถูกไหมเออ
อุ้ย
แล้วก็เวลาจะเปิดร้านเปิดกิจการอะไรก็ต้อง เจิมถูกไหม
มีนางกวัก
มีนางกวัก
นางกวักกวักเงินกวักทองเข้าร้านอะไรมีไซมีไซห้อยไว้เรียกเงินเรียกทองเหมือนว่าปลาไงเวลาเราจะดักปลาเราก็เอาไซไปดักปลาใช่ไหมแล้วปลาก็เข้ามาแล้วมันออกไม่ได้ไงเพราะไซมันมีลักษณะที่เข้าไปแล้วมันเป็นเจ็บๆใช่ก็เลยคิดว่าเอาเงินเข้ามาในร้านแล้วเงินจะได้ไม่ออกไปไหนเพราะนั้นอย่าไปอวยพรให้เงินไหลมาเทมานะเพราะว่าเออพอไหลมาแล้วเทมาเนี่ยมันโอ้โห
เออ ใช่ไหม เออ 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 อ๋อเลยเพราะอันนี้เหรอ ไม่ได้ มันความไม่มีอยู่อ่ะ
มันไม่อยู่
โอ
ต้องไหลมาไหลมา
้ ไอ้นี่พอเข้าใจได้นางกวักเนี่ยนะแต่ไม่เข้าใจว่าบางร้านทำไมเอาปลัดขิกมาตั้ง
อือฮึ เออจริงด้วย
ใช่ไหม
ตั้งไม่พอนะ
เออ
บูชา
เออ
เออแล้วยังไงอะ
ทำไมอ่ะนางกวักยังพอรู้ว่าเออกวักเงินกวักทองกวักอะไรนะนะ
แล้วอาจารย์คิดว่าไง
ปลัดขิกมันอาจจะมองหน้าใครแล้วก็เออคล้ายๆมันพยักหน้านะมันชวน
ไม่แล้วเขาได้ตำแหน่งปลัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เออไม่รู้เหมือนกัน
อยู่กระทรวงไหน
ฮะไม่รู้เหมือนกัน
เออพี่ก็แปลกใจ
คือมันเริ่มจากนี้คือ
เออทำไมตั้งชื่อแปลก
มันเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ปลัดขิกดั้งเดิมเนี่ยมันห้อย
ๆค่ะ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> อาจารย์ทำท่านี่พี่นึกเลยไปไกลเลยแหละ
อ้าว อ้าวถูกไหม เขาสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นคนรุ่นเก่าเนี่ยต้องห้อยปลัดขิกมันเป็นส่วนหนึ่งของเหมือนคล้ายๆเหมือน
ความเชื่อมั่น
เขินเหมือนคล้ายๆเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
เออให้เกิดความเชื่อมั่นอะไรของตัวเออ
ถูกไหม ไปที่ไหนก็แล้วแต่มันมีปลัดขิกมันมันคล้ายๆว่ามันมีเสน่ห์นะ
อ่าฮะ ใช
คือ่พูดง่ายๆว่าโดยเฉพาะยิ่งผู้ชายชอบใส่คือมันเหมือนกับอะไรนะเป็นตัวสำรองไว้กันหนึ่งอะใช่ไหม
<laughs> พี่คิดไปถึงนั่น
หมายความว่า <laughs> ถูกไหมนะแต่ตอนหลังมันคิดได้เราย้ายไปย้ายมามันทำให้เราไม่ใช่ว่าจะเอาชนะใจคนมีเสน่ห์แปลกมาเอามาตั้งที่ร้านแล้วกันเผื่อจะดึงลูกค้าเข้ามาได้ถูกไหม
อืม
เป็นไปได้นางกวักเนี่ยมันคือมันเป็นผู้หญิง
ค่ะ
มันก็คงจะกวัก
เรียกลูกค้าดูอ่อนสุอ่อนหวานสวยงาม
ส่วน ปลัดขิกนี่ก็เผื่อจะไปเจอลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเผื่อจะหลงปลัดขิกเข้ามาข้างในบ้างถูกไหมครับ
อ้าวเหรอ
ก็เป็นไปได้ไง ก็มันก็แล้วเป็นเรื่องของความเชื่อ
<laughs> อ๋อนี่นี่เป็นความเชื่อเดี๋ยวนี้ยังเชื่ออยู่
ก็ยังมีอยู่
นี่จากคำว่าเลขกลมนคาถานี่
มีทุกอย่าง
อาคมมาเรื่อยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
ถูกไหม
โอ้โหประเทศไทยเรายังไม่ก้าวไปไหนเลยยังวนเวียนอยู่กับวัฏจักรนี้อย่างที่ ไม่สามารถมีใครจะปลดออกไปจากวัฏจักรนี้ได้เลยนะ
อืม
จะยังไงก็ตามนี่ มาถึงตรงนี้แล้ว นี่ต้องสั่นระฆังหมดเวลาดีกว่าเราคุยกันวันนี้แค่นี้เรามีของดีๆมาฝากอีกตรงนี้พี่มีของดีมาฝากส่งท้ายอีกเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ตราบใดที่เสียงบ่นของคนไทย ยังไงยังไงก็ไปไม่ไกลกว่าหูของตัวเอง
อืม
นะ เราจึงเห็นคนบางคนออกอาการใช้อารมณ์เป็นอาวุธว่าไหม
อืม
นะเพื่อจะหยุดแล้วก็ได้ผลดีซะด้วย อ๋ออย่าใช้บ่อยนะเรารู้ทันว่าในสมองท่านไม่มีอะไรเพราะดูแล้วในที่สุดก็รู้ว่าปัญญาหน้าหน้ามาอ่อนกว่าใบหน้าท่านมากเลยเหรอคะ อ่ะไปละ
สวัสดีครับ